วันนี้สมศรีจะมาต้มตี๋นไก่นะเจ้า ต้มยำตี๋นไก่ ล้างตี๋นไก่หื้อสะอาด แล้วก็เอาใส่หม้อ สมศรีใจ๊น้ำเย็นนะเจ้า ใส่หัวหอม ใส่กระเทียม ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็เอาไปต้ม เราจะไปต้มหื้อมันเปื่อยเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปเจ้า สมศรีต้มยำชอบใส่มะขามเปียก อันนี้คือตี๋นไก่เราเปื่อยแล้วเนาะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ ชูรส รสดีเจ้า พริกยังบ่ใส่เจ้า เดี๋ยวสมศรีจะใส่พริกป่นเอานะ
ต้มยำตีนไก่ นี่นะคะ ใส่ลงไป เจ้า วันนี้หิวข้าวตอนเย็น บีบมะนาวไปเลย เปรี้ยวมะๆ รำๆ ข้าวสวยร้อนๆ หมู มากินข้าวกันลูก มากินข้าวด้วยกันเจ้า พริกทั้งนั้นเลย สมศรีใส่พริกเยอะเนาะ ต้มยำตีนไก่ ต้มยำตีนไก่ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน ข้าวกำลังสุกพอดีเลย มะ ส้มๆ เผ็ดๆ ลำนะ ใส่น้ำมะขาม ใส่มะขามเปียกเนาะ ตอนต้มมาใส่มะขามเปียกเนี่ยมันจะนัว ใส่แต่มะนาวมันไม่นัวนะคะ ต้มมันเปื่อยๆ มันถึงจะลำ มะ หมูอะไรลูก หืม มันอยู่ไหนเนี่ย มา ซดน้ำมันฮ้อน กินได้ลูก มันเผ็ด ไป มันมีไหมล่ะ รำคาญไอ้หมู โอ้ย อร่อยอะ เสียงดักฟาก เหมาะ ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ